เรื่องราวร้อนแรงพลตรีณัฏฐ์ ศรีอินทร์ยืนยันหนักแน่นว่าปราสาทตาควายยังไงก็ต้องกลับมาเป็นของไทย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความหวังแต่เป็นความเชื่อมั่นที่ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเข้มข้น ในการประชุมสัมมนาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์พลตรีณัฏฐ์ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาอย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะประเด็นปราสาทตาควายที่เป็นข้อพิพาทมาอย่างยาวนานท่านได้เน้นย้ำว่าการเจรจากับกัมพูชานั้น ต้องเด็ดขาด เพราะหากไม่ทำตามข้อตกลงก็ต้องเจอดี ซึ่งท่านได้ยกตัวอย่างประสบการณ์ตรงสมัยเป็นผู้บัญชาการทหารพรานที่เคยจัดการกับผู้ที่ไม่ทำตามข้อตกลงมาแล้ว แต่ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือพลตรีณัฏฐ์มองว่าการที่รัฐบาลไทยลงนามในข้อตกลงหยุดยิงนั้น อาจมีปัจจัยภายนอกเข้ามากดดัน เช่นการถูกบีบจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอาจมีผลประโยชน์แอบแฝงในเรื่องกำแพงภาษีนี่คือจุดที่น่าคิด เพราะสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสถานการณ์ระหว่างประเทศ ท่านยังได้กล่าวถึงการทำงานของนายกรัฐมนตรี โดยเน้นย้ำว่าประชาชนสามารถประเมินผลงานได้และนายกคงไม่กล้าทำอะไร ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ เพราะต้องคำนึงถึงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไป สิ่งที่น่าสนใจคือพลตรีณัฏฐ์ได้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างทหารในอดีต และปัจจุบัน โดยชี้ให้เห็นว่าทหารสมัยนี้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ไม่มีการประนีประนอมหากไม่ทำตามข้อตกลงก็ต้องมีปัญหา ซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อนที่อาจมีการผ่อนปรนกันบ้าง เมื่อพูดถึงปราสาทตาควายพลตรีณัฏฐ์ได้กล่าวถึง2แนวทางในการทวงคืนวิธีแรกคือการใช้กำลัง ซึ่งท่านมองว่าอาจทำให้ทหารไทยต้องสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก เนื่องจากเสียเปรียบภูมิประเทศแต่วิธีที่2คือการใช้เทคโนโลยีเช่นไลดาร์ในการพิสูจน์พื้นที่ ซึ่งเป็นวิธีที่ท่านเชื่อว่าจะทำให้ปราสาทตาควายกลับมาเป็นของไทยได้อย่างแน่นอน คำถามที่น่าสนใจ ท่านผู้อ่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับแนวทางในการแก้ไขปัญหาชายแดนที่พลตรีณัฏฐ์ได้กล่าวถึง ท่านคิดว่าการใช้กำลังหรือการเจรจาและใช้เทคโนโลยีเป็นวิธีที่ดีกว่ากัน และท่านคิดว่าปัจจัยภายนอกมีผลต่อการตัดสินใจของรัฐบาลไทยในเรื่องนี้มากน้อยเพียงใด มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย